สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้าง เราไปพบกับพระคำหนึ่งข้อในวันนี้ด้วยกันเลยนะคะ
ทำไมพวกท่านเรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ไม่ทำตามสิ่งที่เราบอกนั้น
ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ พระเยซูกำลังสอนเราถึงเรื่องของคนสร้างบ้านบนศิลา และคนที่สร้างบ้านบนพื้นทราย พระเยซูกำลังเปรียบเทียบเรื่องของคนที่สร้างบ้านบนศิลา และคนที่สร้างบ้านบนพื้นทราย ถึงการเชื่อฟังและทำตาม มีสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อฟังและทำตาม นั่นคือการเชื่อฟังและทำตามไม่ใช่ทางเลือก ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ แต่เราจะต้องเชื่อฟังและทำตาม เพราะว่าสิ่งนี้เป็นรากฐานที่สำคัญในชีวิตคริสเตียน เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราก็ต้องเชื่อฟังและทำตาม แต่ถ้าเราไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม วันหนึ่งพระเจ้าอาจจะบอกว่าไม่รู้จักเราเลย เราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าจากหัวใจของเรา แล้วก็มีชีวิตที่อุทิศต่อการเชื่อฟังและทำตาม ให้การเชื่อฟังและทำตามนั้น เป็นสิ่งที่เป็นของแท้และเป็นเนื้อแท้ในชีวิตของเรา คนที่สร้างบ้านบนศิลานั้น เป็นตัวแทนของคนที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเยซูและทำตาม คนที่สร้างบ้านบนศิลาคือคนที่มีความบากบั่นที่จะขุดลึกลงไปบนพื้นหิน เพื่อที่จะยึดรากฐานเอาไว้บนศิลาที่แข็งแกร่งและมั่นคง บ้านก็เท่ากับการสร้างชีวิตของเรา เราทุกคนกำลังสร้างบ้าน แต่คำถามคือเรากำลังสร้างบ้านบนรากฐานที่มั่นคงแข็งแกร่งในการที่เชื่อฟังและทำตาม หรือว่าเรานั้นกำลังสร้างบ้านบนพื้นทรายที่มีแต่ความคลอนแคลน และในที่สุดก็จะต้องพังทลายลงไป การสร้างบ้านนั้นจะต้องลงทุนทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ซึ่งแตกต่างจากการสร้างเพิง ในบ้านของเราอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์อย่างดี มีของทันสมัย แต่ถ้าบ้านนั้นไม่ได้อยู่บนฐานรากที่แข็งแรงแข็งแกร่ง ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราก็กำลังสูญเปล่า เช่นกัน ถ้าเราไม่สร้างชีวิตโดยการเชื่อฟังและทำตามพระเยซูคริสต์ เราก็กำลังสูญเปล่าไปกับการสร้างชีวิตที่ไม่มีรากฐานที่แข็งแรง ไม่มีรากฐานที่แข็งแกร่ง เมื่อมีน้ำท่วม เมื่อมีพายุแห่งการทดลองพัดเข้ามาในชีวิตของเรา ซึ่งสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นกับเราทุกๆคน สิ่งนี้ก็จะทดสอบว่าชีวิตของเราแต่ละคนนั้นมีรากฐานแบบไหน รากฐานการเชื่อฟังและทำตาม ก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะยืนหยัดได้เมื่อมีการทดลองมาถึง เมื่อมีพายุแห่งความผิดหวัง ความทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมีการทดลอง การล่อลวง การยั่วยุให้ทำบาป เราจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งได้ เมื่อสิ่งเหล่านี้เข้ามา เพราะว่าเรานั้นเชื่อฟังและทำตาม แต่ถ้าเราไม่เชื่อฟังไม่ทำตาม ชีวิตของเรานั้นก็จะพังทลาย เราอย่าเป็นคนโง่ที่สร้างบ้านบนพื้นทราย อย่าเป็นคนที่เกียจคร้าน แล้วก็ไม่ยอมที่จะลงแรง ลงทุน ลงเวลาในการทำงานหนักที่จะสร้างบ้านบนศิลา ไม่ยอมที่จะขุดรากฐานในการเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า คนโง่นั้นมักจะมีสายตาสั้น ไม่มองไกลๆไปถึงอนาคต คิดสั้นๆ รักสนุก รักสบาย แล้วก็ไม่มองไกลๆไปถึงอาณาจักรของพระเจ้า หรือการขยายแผ่นดินของพระองค์ จะมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้น ขอให้เราทุกคนจะมีชีวิตที่เชื่อฟังและทำตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทางเลือกของเรา และเมื่อเรามีชีวิตที่เชื่อฟังและทำตาม พระเจ้าก็จะไม่ถามกับเราว่าเมื่อเรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแล้วไม่ทำตามทำไม แต่พระองค์จะทรงพูดกับเราว่า เรานั้นเป็นทาสที่ดีสัตย์ซื่อ เป็นลูกที่รักของพระเจ้า ขอให้เราทุกคนนะคะ มีความบากบั่นที่เราจะขุดรากในชีวิตของเราบนศิลาที่แข็งแกร่ง บนพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะเชื่อฟังและทำตาม ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ